สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ พบกับผมเก่ง FN อัตคา วันนี้นะ พบกับในแบบของเราเป็นกระบะนะครับ Toyota Revo ตัวนี้ บอกเลย นะครับคันนี้มาติดตั้งก็ พรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ แล้วก็มีเสริมนะครับในส่วนของเบาะนั่งหลังนะเบาะแคปนะแต่ว่าเป็นเบาะที่สั่งตัดพิเศษนะครับคือสั่ง ทำมานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาเลือกเป็นพรม QJ สีอะไรแล้วก็เบาะที่สั่งเนี่ยเป็นแบบไหนกันโอเคครับมาตามมาเลยครับ โอเคครับ นี่นะครับ อันดับแรกนี่ให้เห็นก่อนเลยนะนี่เห็นเบาะตั้งๆนี่เห็นไหม เบาะ หุ้มเบาะ วี ไอ พี สีน้ำเงินครีม นะฮะนี่สวยๆเลยนะครับพร้อมหมอนรองคอโอ้โหนี่ นะ เด่นๆสวยๆเลย นะครับ เบาะหลังนี่อย่างที่ผมบอก สีดำ ได้น้ำเงิน นะ สลับลายเป็นแบบ วี ไอ พี เลย นะครับอ่าเห็นหรือยังนี่ ผมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ สีดำได้น้ำเงิน วี ไอ พี โอ้โห เข้ากันทุกเม็ด สวยๆเลย นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะเต็มๆเลย นี่ นะเข้าเข้าเหลี่ยมเข้ามุม ทุกจุดเด่นๆสวยๆ โอ้โหสวยงามจริงๆนะสีนี้มาแรงจริงๆอีกสีหนึ่งเลยนะผมบอกเลยต้องโดนอ่ะต้องโดน นะครับไม่โดนไม่ได้แน่นอนอ่ะคราวนี้มาดูในส่วนของด้านหน้าคนนั่งข้าง นะครับขึ้นขอบขึ้นข้างลึกสุดซอยโอ้โหเห็นไหมสุดจริงอะไรจริง หัวหมุด นะนี่โอ้สีนี้สว่างโดยเฉพาะด้ายฟ้านี่นะโดนแสงนี่สว่างแบบอื้อหือพรีเมียมมากเลยอะนะโอ้โหเด่นๆจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกข้างหนึ่งกันนะครับข้างคนขับกันโอเคครับ โอเคนะครับนี่ในส่วนของอีกด้านหนึ่งนะ นี่นะครับ โอ้โหเบาะ วี ไอ พี รองน่องด้วยนะ นะเห็นไหมของเดิมมันจะไม่มีรองนะตัวนี้จะมีรองน่องก็คือจะนั่งสบายขึ้นข้างหลังนี่โอ้โห หลับหลับได้เลยอ่ะนั่งหลับไม่มีตกอ่ะ หรือจะนอนได้เลยนะครับ โอเค นี่นะครับ ในส่วนของคนขับนี่รีดร้อนอย่างที่บอกนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ พรม QJ ตัดหนังตัดจากหนัง พี ยู นะฮะทับ เอ็กซ์ พี อี สองชั้นหนา สิบสาม มิลนะครับ ไม่เก็บกลิ่นฝุ่นกันน้ำไม่นำไฟนะครับ อยากได้อย่างนี้ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะนะครับ เราทั้ง สาม สาขาโลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่บิ๊กซีเอ็กต้าบางใหญ่ แล้วก็โลตัสไทรน้อยนะครับ สวยๆเต็มๆอย่างนี้ อยากได้ครบๆอย่างนี้ เข้ามาหาเราได้นะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคอยชมกันใหม่ครั้งหน้าว่าจะเป็นในแบบรถรุ่นอะไรกัน โอเคครับ ขอบคุณมากครับ